ฉันมีความสุข ฉันรวย ฉันมีเงิน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉันนะคะ ค่ะวันนี้จุไรก็มาจะคุยต่อเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกนะคะ จิตใต้สำนึกของเรานะคะ ว่ามันทำงานยังไง ปกติจิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะการรวมพลังงานหลาย ๆ พลังงานนะคะ อาจจะเรียกว่าเป็นพลังงานชีวิต พลังงานจักรวาล พลังงานพระเจ้าอะไรพวกนี้ แต่ที่ใหญ่ ๆ นะคือเขาเรียกว่าพลังงาน universe นะคะ เพราะว่าจักรวาลทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการ กำหนดจิตใต้สำนึกเราออกมา จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยปกติมันจะมี เขาเรียกว่าเดนไดรต์กับแอ็กซอนถูกไหมคะ มันจะเป็นคลื่นกระแสไฟฟ้าที่ส่งออกมาถูกไหมคะ สมมุติว่านะคะตัวเราเนี่ยเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง หรือก็คือเป็นสสารสสารนี่มันก็จะประกอบไปด้วยพลังงานมารวมตัว กันเป็นตัวเราธาตุดินหินน้ำลมไฟนะคะ น้ำที่อยู่ในตัวเราทั้งหมดเนี่ยตัวเราก็เป็นสสารเสร็จแล้วมันก็จะมีต้นไม้สิ่งของที่เราจับต้องได้เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นสสารถูกไหมคะ จิตใต้สำนึกเนี่ยมันทำงานยังไง จิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะแบบใครที่แบบคิดบ่อยๆทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะส่งกระแสนะคะ จากเดนไดแอ็กซอนนะคะใน neuron ในสมองของเราเนี่ยมันจะส่งกระแสไฟฟ้าเขาเรียกแรงสั่นสะเทือนมาหาตลอดเวลานะคะสมมุติว่าถ้าเกิดเราแบบคิดถึงแบบแต่เรื่องเงินเรื่องมีความสุขนะคะ เรื่องที่ดีๆ ที่ทำอะไรได้สำเร็จคนที่เป็นเศรษฐีถูกไหมเขาคิดว่าเขาทำธุรกิจเขาก็จะทำทำทำโดยเขาไม่หยุดก็คือ จิตใต้สำนึกเนี่ยจากจักรวาลนะคะ จาก universe เนี่ยแล้วก็มันก็จะเป็นกฎของแรงดึงดูดนะคะ Law of Attraction เนี่ยมันก็จะส่งกระแสมาให้เขาว่าเนี่ยเขาจะสำเร็จแล้วเขาก็ใจจดใจจ่ออยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะต้องทำให้สำเร็จ business เขาโตเขาคือมีการ imagination เขามี business ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือนแมคโดนัลล์ถูกไหมคะ มันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็คือเขาทำทำทำต่อไปนะคะ ก็คือแบบเขาคิดแต่ด้านดีตลอดว่าเขาจะไม่ล้มไม่ลงทุนไม่ล้มละลาย เขาจะทำต่อ เขาก็ยิ่งสำเร็จถูกไหมคะ เปรียบเทียบกับคนที่แบบจน ทำอะไรไม่ได้เขาก็จะบอกว่า ฉันจนฉันทำไม่ได้ ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่มีเวลาที่จะทำมาหากินจักรวาลเขาก็ไม่รู้จิตใต้สำนึกเขาก็ไม่รู้ว่าคนนี้ต้องการอย่างนั้นเขาพูดทำบ่อยๆแสดงบ่อยๆ คิดบ่อยๆ ว่าเขาฉันจนนะคะ เขาก็เลยส่งกระแสไปว่าเขาจนแล้วเขาทำอะไรไม่ได้ เขาก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตคุณสามารถสังเกตได้นะคะ ก็คือยกตัวอย่างถูกไหมคะยกตัวอย่างก็เหมือนกับเขาลอง นะคะก็จุไรได้อ่านเกี่ยวกับหนังสือมาว่าก็คือมันมีจิตเรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ยเขาไปทดลองกันนักโทษคนหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย นักโทษคนนี้ เขาก็ส่งกระแสจิตเข้ามาจิตที่จิตใต้สำนึกเขาตลอดเวลาเนี่ยเขาเหมือนเขากรีดขานะคะให้เลือดออกมาแล้วเขาก็แบบระดมพูดสะกดจิตตลอดเวลาเนี่ยเลือดคุณไหลออกแล้วคุณจะต้องตายนะคะ คือทำแบบนั้นแต่จริงๆเขาไม่ได้กรีดนะเขาแค่ใส่ความคิดไปว่าเนี่ยเลือดไหลออกมานอกตัวตลอดเวลาแล้วคุณจะต้องตายในที่สุด ต่อมานะคะ นักโทษคนนี้ก็ตายจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาแบบเลือดออกแล้วตายคือตายจริงๆ ถูกไหมคะ กับอีกเคสหนึ่งนะคะ อีกเคสหนึ่งก็เป็นของคุณโทนี่โรบเบนนะคะ ที่เขาไปช่วยนักกีฬาคนนี้ นักกีฬาคนนี้เขาแบบเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาเดินไม่ได้ เสร็จแล้วคือเขา นอนดูเพราะเขารักที่จะวิ่งมากนะคะ ก็ดูทีวีทุกวันดูทุกวันว่า มีการแข่งขันอะไรเขาดูตลอดเลย แล้วเขาแบบเขาคิดว่าเขาอยากกลับไปอีกนะคะ กระแสจิตเขาแบบเขาอยากกลับไปวิ่งอีกนะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งจากที่เขาดูไปเรื่อยๆเขาเดินลุกอะไรไม่ได้เลย ขาเขากระดิกได้นะคะ คือแบบเริ่มกระดิกกระดิกกระดิกได้นะคะ เขาก็กลับไปหา physio ของเขาคือเขาอยากเดินเขาก็ฝึกเดินฝึกเดินใจที่เขาแน่วแน่ว่าฉันจะเดินจะเดินเนี่ย ในวันสุดท้ายเขาสามารถเดินและกลับมาเป็นนักกีฬาได้เหมือนเดิมนะคะ ถูกไหมคะ แล้วก็ยังสังเกตได้นะคะ จากคนที่แบบเป็นโรคร้ายอายกตัวอย่างโรคมะเร็งถูกไหมคะ โรคมะเร็งเนี่ย บางคนนะคะ คือหมอบอกเป็นปุ๊บ บางคนที่แบบเขาแบบ คิดว่าเขาคิดแค่ทางลบเนี่ยอุ๊ยฉันจะต้องตายแน่เลยฉันจะอยู่ไปทำไม เขาก็คิดคิดคิดจนกระทั่งเขาตายไปในที่สุดก็ตรงข้ามกับอีกคนหนึ่งถูกไหมคะ อีกคนเนี่ยเขาจะแบบเป็นคนป่วย cancer เหมือนกัน เขาก็คิดว่าอุ๊ยฉันจะออกไปมีความสุข เขาคิดแต่สิ่งที่ดี ฉันไปเที่ยว ฉันไปทานอาหารอร่อย เขาคิดสิ่งนั้นจนเขาลืมเรื่องมะเร็งไป แล้วเขาก็หายไปถูกไหมคะ ก็คือจิตใต้สำนึกเนี่ยเขาไม่รู้อันไหนดีไม่ดีเขาไม่รู้หรอก แต่ว่าคุณป้อนความคิดนั้นบ่อยๆเขาก็จะส่งคลื่นมาให้คุณ คุณแบบอยากจะสำเร็จ คุณอยากมีบ้านใหญ่ๆสวยๆ แล้วคุณถ้าคุณคิดว่าคุณเอารูปบ้านเนี่ยมาติดนะคะ รีบติดให้ทุกที่เลยทุกห้องน้ำทุกที่ แล้วคุณก็ดูบ่อยๆ คุณก็ใส่จิตใต้สำนึกเนี่ยฉันจะต้องมีบ้าน ฉันต้องมีนู่นมีนี่ แต่ว่าคุณก็คือคุณมีงานทำหรือว่าเงินมันอาจจะหลั่งไหลมาในทั่วทุกทิศทุกทาง แต่คือเราก็ต้องมีงานที่ทำด้วย คือคุณทำงานอะไรคุณก็จับงานนั้นให้สำเร็จนะคะ แล้วคุณอยากมีบ้านมันก็จะมีวิธีจากนะ Law of Universe แล้วก็ Law of Attraction เนี่ยมันก็จะส่งนะคะ ส่งคลื่นที่คุณต้องการ ส่ง กระแสคลื่นไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาหาคุณว่าคุณต้องการสิ่งนี้ คุณต้องการสิ่งนี้นะคะ คุณก็จะได้สิ่งนั้น แล้วคุณอยากมีเงิน คุณก็เอาเงินวางให้ทั่วเลยค่ะ ทั่วห้องน้ำวางให้ทั่ว คุณอยากมีอะไรอยากได้อะไร คุณต้องทำสิ่งนั้นเสมอ ทำตลอดเวลาบ่อยๆ แล้วก็จิตใต้สำนึกคุณก็ต้องแบบเหมือนสะกดจิตของตัวเอง มันไม่เชิง ไม่ใช่ว่าคำว่าสะกดจิต แต่หมายถึงว่าคุณนึกสิ่งนั้นบ่อยๆ คุณพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งลบ ถูกไหมคะ สมมติว่าคุณจะแบบมีคนนินทาว่าอะไรอะไรเงี้ย คุณต้องหลีกออกมาเลย หรือว่าคุณต้องเปลี่ยนจุดไปอย่างอื่น คุณก็เปลี่ยนไปออกกำลังกายก็ได้ ไปฟังเพลงอะไรก็ได้ที่ทำให้ลืมแบบสิ่งลบนะคะ คือเราก็ต้องทำแบบตัวเรานะคะ เหมือนกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเราต้องแบบจิตใจบริสุทธิ์ คิดแต่ดี คิดแต่ให้ พลังงานเหล่านี้มันจะเข้ามาหาเรานะคะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเราแต่ว่าเราคิดร้ายต่อคนอื่นเราคิดไม่ดีต่อคนอื่นคอยแต่บ่นคนอื่นแล้วบ่นตัวเองว่าฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยมันก็จะเหนื่อยตลอดคุณสังเกตได้ฉะนั้นพยายามพูดแต่คำดีๆค่ะคำอะไรที่เป็นมงคล คนที่แบบลบๆเราต้องพยายามหนีนะคะแล้วเราต้องเปลี่ยนตัวเราก่อนเราต้องขอบคุณซาบซึ้งกับสิ่งที่เราต้องการเงินเราก็ต้องขอบคุณเงินทุกวันที่เรามี ชีวิตที่ดีหรูหราขอบคุณบ้านที่ให้อยู่อาศัยขอบคุณสิ่งแวดล้อมขอบคุณพลังงานเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานหมดเลยนะคะเราต้องขอบคุณทุกอย่างเลยก็เปรียบเทียบกับการเราพูด กับต้นไม้นะคะต้นนี้ต้นมะม่วงว่าเนี่ยออกลูกสวยงามพูดเขาทุกวันเขาเป็นพลังงานเขารับรู้ได้ถูกไหมคะเราพูดทุกวันทุกวันเขาจะออกลูกออกดอกให้เราสวยงามแต่อีกด้านหนึ่งถ้าเกิดเราพูดไม่ดีเนี่ยมันก็เหมือนคนเหมือนสัตว์เลี้ยงถ้าเราพูดไม่ดีก็ไม่มีใครอยากเข้ามานะคะ ก็วันนี้จุไลก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่ท่านได้เข้ามาฟังนะคะขอบคุณพลังงานขอบคุณสิ่งแวดล้อมขอบคุณต้นไม้ขอบคุณบ้านขอบคุณที่ทำงานขอบคุณทุกอย่างขอบคุณเงินโดยเฉพาะเงินที่ทำให้เรามีความสุขนะคะเราต้องขอบคุณตลอดซาบซึ้งจริงอย่างจริงใจแล้วทุกคนก็จะมีความสุขค่ะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุข คิดถึงเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองคิดบ้านก็ได้บ้านคิดรถก็ได้รถนะคะมีความสุขค่ะแต่ต้องยิ้มบ่อยๆทำตัวให้ร่าเริง ก็คือจุไลก็เอามาจากครูสิตาครูสิตาก็คือท่านให้ท่าน ดีมากท่านเป็นผู้ให้เรามาลองเรียนดูจุไลก็เลยลองเดินตามดูนะคะถ้าจุไลสำเร็จจุไลก็ จะไปเรียนคอร์สกับแกเหมือนกันนะคะอันนี้จุไลก็พยายามฝึกดูนะคะแต่ว่า ก็มันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราทำตัวเราให้บริสุทธิ์ทำตัวให้เราสามารถที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นได้เราก็จะตัวเราก็จะมีคุณค่านะคะแล้วเราก็สามารถที่อยากได้อะไรเราก็นึกถึงสิ่งนั้นบ่อยๆแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการนะคะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ